ก่อนที่จะพบกับพระเอกตัวจริงเนี่ยเราก็จะเชิญสุภาพสตรีท่านหนึ่งที่มาพูดด้วย So before we start officially, we will let them take a coffee. It's better because we don't need to break while you are going on. And during this time, we're going to invite a very professional marketer, and she's the coach and business administrator of the public company, many company, and have influence and connection through the whole of Asia, over 100 million people. I'm very impressed. And yesterday she invited to interview as well. สุภาพสตรีท่านนี้นะครับ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะมาเสิร์ฟกาแฟนะครับ แล้วก็ด้วยความที่ว่าในวันนี้เนี่ยบุคคลท่านนี้เนี่ยเป็นโค้ชแล้วเป็นนักการตลาดเป็นผู้บริหารระดับสูงของธุรกิจมหาชนของบริษัทระหว่างประเทศ เดินทางว่าชีพกรลงเท้าในต่างหลาย ๆ ประเทศ และเป็นนักการตลาด แล้วมี connection ในระดับภูมิภาคเนี่ยเป็นร้อยล้านคนนะครับ ซึ่งก็ในระหว่างที่เราดื่มกาแฟก็เชิญดรมนทิรากิจจาดุษฎีนะครับ เป็นวิศวกรด้านเครื่องกลมาก่อนนะครับ เป็นหลาย ๆ อย่าง เชิญดรมนมาพูดคุยกับเราสักหน่อยหนึ่งสัก10 นาที แล้วเบรกกาแฟแล้วเดี๋ยวเราเข้าสู่งานครับเชิญเลยครับ ดรมนทิราครับ
Oh, very excited. Okay, may I have to talk in Thai, okay? Because I want to motivation mostly in Thai people.
เขาขอพูดเป็นภาษาไทยนะครับ ผมก็แปลให้แล้วกัน
โอเคค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนอื่นค่ะ ทุกท่านที่มายืนอยู่ห้องนี้ค่ะ กรุณาลุกขึ้นยืนด้วยนะคะ ดีหรือดีคะ ลุกขึ้นยืนค่ะ ลุกขึ้นยืนนะคะ ทุกท่านค่ะ และก็หันไปหาคนข้างๆเราค่ะ แล้วก็บอกว่า congratulations to being here นะคะ3ครั้งนะคะ ยินดีเข้าไป congratulations to being here congratulations to being here ยินดีด้วยที่คุณมาอยู่ที่นี่นะคะ ยินดีด้วยที่ทุกคนมาอยู่ที่นี่ค่ะนะคะโอเค สุดยอดเลยนะคะ สุดยอดค่ะ congratulations to being here congratulations to being here ค่ะ เปลี่ยนอิริยาบถนะคะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ โค้ชมน มนทิรากิจจาดุษฎี มนอยากแนะนำตัวเองว่าเป็นโค้ชนะคะ แต่ปกติแล้วที่ผ่านมาตลอด 20 ปี มนเป็นที่ปรึกษาธุรกิจและบริหารด้านการตลาดทั้งในประเทศและต่างประเทศนะคะ ค่ะ แต่เพราะโควิดค่ะ
Because of COVID.
จากโควิดหลายๆคนอาจจะมองว่าเป็นวิกฤตนะคะ
So because of COVID, many people think it's a crisis.
แต่มนค่ะ
But Mon,
มนมองว่ามันเป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่และยอดเยี่ยมมาก
it is the great opportunity and excellent, fantastic opportunity. เสิร์ฟไปเลยครับกาแฟ
เพราะอะไรคะ เพราะว่า
Because
มนได้ใช้โอกาสประสบการณ์ตัวเองตลอด 40 ปีนะคะ
she decided to take her all experience through 40 years.
Since I have graduated การ has start เรียนตั้งแต่เรียนค่ะ
ตั้งแต่เรียนจบวิศวะมาจากมหาวิทยาลัย
ประสบการณ์ที่มีในเรื่องของการทำงาน
And an experience of her work
ประสบการณ์ที่มีในเรื่องของการบริหารจัดการบุคลากร
and her experience about human resources management.
และที่สำคัญที่สุดค่ะ
And most important thing is
ประสบการณ์จากการเรียน
an experience from the
รู้จากบุคคลมากมาย
learning from many different speakers from the whole world.
ทั้งโลก มันทำให้มนได้เห็น ว่า
So it's made her
ผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ
just only small lady.
Yes. Oh yeah, you can sit. Okay, sorry. Oh, yeah. Okay, thank you, thank you.
Sorry, sorry.
Okay, good. ค่ะ
ขอบคุณที่ยืนแล้วไม่ลืมนั่งนะครับ โอเค
สุดยอดค่ะ ค่ะทุกท่านคะ ผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ ที่สามารถเปลี่ยนแปลงตัว
Just one lady can change herself
เอง ในวิกฤตที่ ทุกคนต่างก็เจอปัญหา
in the crisis that every are facing
จากโควิด -19
from COVID-19, that she can change her life.
ค่ะ เชงยังไงคะ
What is how she changed her life?
มนใช้ motivation ค่ะ
He used motivation.
มนใช้แรงจูงใจของตัวเอง
She used motivation from herself in order
เพื่อที่จะ ส่งต่อความแรงใจให้กับผู้คน
to send the power through other people.
especially in for Thai people
โดยเฉพาะคนไทยด้วยกัน
เพราะว่าโควิดมนไม่ สามารถเดินทางไปต่างประเทศได้
Because COVID that she cannot travel to overseas.
แต่ค่ะ
But
มนก็ยังมีโอกาสในการที่จะส่งต่อแรงบันดาลใจนี้ให้กับกลุ่มนักธุรกิจ
she have this motivation through the business groups
กลุ่ม ผู้คนที่โค้ชมนรู้จักหลาย ๆประเทศ
and so many people that she know in many countries, especially in Asia.
โดยเฉพาะอย่างยิ่งใน เอเชียค่ะ Since I have เพราะว่ามนรู้จักและทำงาน
Since she knows and have a connection with those people in Asia Pacific and Oceania over 13 years.
กับ กลุ่ม ของเอเชียแปซิฟิก และโอเชียเนีย มากว่า 13 ปี มนได้เปลี่ยนแรงบันดาลใจของผู้คนมากมาย
So she changed the motivation of so many people
ในเชิงของธุรกิจ
in the way of business,
ในเชิงของการตลาด
in the way of marketing,
ในเชิงของการขาย
in the way of sales.
และที่สำคัญค่ะ
And the most important thing is
ในเรื่องของการสร้างความสุขที่แท้จริงให้กับผู้คน
about the happiness creator
ในสภาวะวิกฤตแบบ
of everybody
นี้
in the crisis situation.
ทุกท่านคะ
So everybody,
ในโอกาสที่มันเป็นวิกฤตที่หลาย ๆ ธุรกิจ
as the crisis of many
ไปต่อ ไม่ได้
crisis in many different business cannot go further.
หลาย ๆ คนที่อยู่บนนอกห้องนี้ค่ะ
So many people
เขาเจอปัญหา มากมาย
outside in this room facing with many different problems.
หลายคน
So many people,
ไม่มีแม้บ้านจะอยู่
they don't have even a house,
ตกงาน
and unemployment.
หลายนักธุรกิจล้มละลาย
Many businessmen bankrupt.
แต่มันจะดีแค่ไหนคะ ถ้ามันมีแรงบันดาลใจอย่างคนอย่าง พวกเรา
But how excellent if we have the people who have motivation like our people here
Yes ที่จะไปส่งต่อแรงบันดาลใจนี้ให้กับผู้คนเหล่านั้น
to present more power from our heart, from what we know, to those people
ให้ เขาได้ตื่นรู้ว่า
to wake up.
จริงๆแล้ว
The truly is
ทุกวิกฤตที่เขาเจอ
every crisis that they are facing.
มา ทุกท่านคะ
Everybody,
มนเชื่อมั่นว่าทุกคนที่มายืนอยู่ในห้องนี้
we believe that everybody here,
ล้วนเจอปัญหาและอุปสรรคมากมายในชีวิต
does everybody have facing with many different problems in their life?
แต่ทุกท่านเคย
But everybody, have you realized that?
คิดไหมคะ ว่า สิ่งนั้นแหละค่ะ
That thing,
คือสัญญาณที่ดีที่สุด
a very good sign, the best sign,
ที่เขาทำให้คุณเป็นคนแข็งแกร่งอยู่บนโลกนี้ได้
that's made you are very strong, that you live in this world is very confident.
สมองของคุณค่ะ
Your brain,
จักรวาลของคุณค่ะ
the universe in your mind,
เขาส่งสัญญาณให้คุณ บอกว่า
and they send the signal to you.
คุณพร้อมจะเอาจริงหรือยัง
Are you ready to be serious to take action on that?
หรือว่าคุณจะต้องการให้หลังชนฝาก่อน คุณ ถึงจะลุกขึ้นมา
Or just
ยืนสู้
put your back, hit the wall, and you will start again? You wait till that time or not?
นั่นแหละค่ะ
That's it.
ปัญหาอุปสรรคที่คุณเจอในชีวิต ค่ะ
The problem that you are facing in your life
มันคือเครื่องมือชั้นดี
is a very fantastic equipment.
ถ้าคุณเป็นนักธุรกิจแล้วเจอปัญหาอุปสรรค
If you are the business and you are facing with the problem,
ถ้าตอนนี้คุณเป็นคนที่ยังหาความสุขหาตัวตนยังไม่เจอ
if by this time you cannot find yourself and you cannot find what is the true happiness you want,
ถ้าวันนี้คุณยังต้องการความสำเร็จบางสิ่งบางอย่างแต่คุณยังไม่รู้ว่า
if today you still need some successful something but you don't know what it is,
มันคืออะไร วันนี้ค่ะทุกท่าน
today, everybody,
education only
การศึกษาอย่างเดียว
การศึกษาและการเรียนรู้เท่านั้น ค่ะ
education and knowledge
ที่มันจะเปลี่ยนให้คุณ
can change you
ได้ไปอยู่ในโซนของที่เขาเรียก ว่า
to be in the zone that we call
millionaire zone.
millionaire zone.
Millionaire is not only about money.
การเป็นเศรษฐีไม่ได้หมายถึงว่าเป็นแค่เงิน
Okay, thank you. คนที่เราจะก้าวข้ามผ่าน
The person that we have to win the zone that
โซน ที่พวกเราเรียกว่า dead zone หรือ
the death zone or comfort zone.
comfort zone ค่ะ สิ่งเดียวที่จะทำให้คุณเปลี่ยนแปลงได้คือ education
Just one thing that can change you, that is education.
วันนี้ยินดีต้อนรับทุกท่านที่มาอยู่ในห้องนี้
Today, welcome everybody in this audience.
ถ้าเรามาเรียนรู้ด้วยกัน และมาใช้
If we come and learn together and we use this education to change ourselves,
การศึกษานี่ แหละค่ะ เปลี่ยนแปลงตัวเอง เปลี่ยนแปลงอุปสรรคที่คุณเจอ
change all suspicious problem,
เปลี่ยนวิกฤตในชีวิตของคุณที่คุณเจอ
change the crisis in your life that you are facing,
อยู่ ชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลงไปตลอด
your life will change ever.
กาล ความสำเร็จที่คุณมี
The achievement
จะสามารถส่งต่อให้ผู้คนได้อีกมากมาย ทั้งโลก
you can send through many people in this world,
ในสไตล์ของคุณ
in your style,
ในแบบของคุณ
in your model,
และเป็นความสุขที่ยั่งยืนให้กับตัวคุณค่ะ
and the happiness that what you learn.
Thank you so much.
Thank you very much. เสียงอะไร
Thank you.
Thank you. เสียงมาจากไหนผมไม่ทันเลย It's from you, John.
Oh,
อ๋อ อ๋อ โอเค
okay, thank you.
ปรบมือให้ดรโค้ชมนหน่อยครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ